สวัสดีครับคำพูดพลิกชีวิต อี พี สิบวันนี้เรามาเล่าเรื่องวัยรุ่น มันเป็นยังไงด้วยอืมดีไม่ดีฟังกันเอาครับเออเดี๋ยววันนี้เล่าให้ฟัง มันจะเป็นเหตุการณ์ที่คุณตกอยู่ในสภาพนั้นจริงหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้ แต่ผมจะเล่าให้ฟังเออการที่เป็นวัยรุ่น มันจะมีวัยรุ่นหลายแบบหลายประเภทหลายอะไรหลายๆอย่าง มันจะมีวัยรุ่นเกี่ยวกับพวกแบบ พวกแบบเสพติดอย่างเงี้ยเออมันก็มีชอบต้มใช่ไหมต้ม <laughs> ต้มดูดงู้นอย่างงี้ แล้วพอผิดมาถูกมาไม่มีไม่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 มีเงิน อันนี้ อันนี้มันไม่รู้เรื่องจริงไม่ไม่จริงนะอันนี้ฟังกันดีไม่ดีอันนี้ไม่ไม่ได้กล่าวหาใคร คือพูดให้ฟัง คือโดนจับมาหรืออะไรมาหนึ่งมีเงินถ้ามีเงินประกันก็รอดถ้าไม่มีเงินประกันพ่อแม่พ่อแม่เสียใจ อันนี้เรื่องจริง อ่า ต่อนะ แล้วมันมีอย่างหนึ่งคือ คุยแชทต้องคุยแชทต้องคุยแชทอย่างนี้เธออย่างงี้อย่างนี้ว่าไงคะว่างไหมนอนไหนวันนี้เอออยู่กับใครเออถึงถึงนะอย่าไปอยู่กับใครนะอย่างงี้อย่างนี้เออบางทีก็พลาดผิดพลาดไม่ป้องกันท้องอย่างนี้ใครมีเงินแต่งไม่มีเงินแต่งผิดใครพ่อแม่ครับ ถูกไหมถูกอีก <laughs> พ่อแม่ครับไม่รู้เขาเสียใจดีใจที่มีหลานเนี่ยวันนี้ผมไม่รู้ <laughs> แล้วมันมีอีกเรื่องหนึ่งลูกนอนได้แล้วนะนอนได้แล้ว บอกให้นอนได้แล้ว เออบอกพ่อแม่บอกนอนได้แล้วเออเดี๋ยวนอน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  ยันวาง ใช่ไหม <laughs> ใช่ แล้วก็มันมีแล้วมันมีชอบอืมชอบร่อนไงเดี๋ยวไม่เดี๋ยวไม่เฟี้ยวเดี๋ยวไม่สวยต้องร่อนร่อนใหญ่เลยเข้าซอยนู้นทะลุซอยนี้ขึ้นสะพานบ้างออกนู่นนู่นทะลุนั่นอันนี้ก็มีอืมอย่างนี้ก็มีไปเจอเยอะแยะในร้านเกมทำอะไรยันวางอีกแปะแปะแปะเฮ้ยมึงหลบดิมึงใส่ดิมึงมึงตีแม่งให้แตกเลยอย่างเงี้ยเออมึงโดดดิมึงโดดดิมึงโดดบ่อยมึงโดด <laughs> เฮ้ยทำไมมึงแพ้วะอย่างนี้มันก็มีเออหลับไม่นอนทั้งคืนอ่ะการที่มันเป็นวัยรุ่นเออแล้วก็อะไรต้องเจออะไรอีกมากมายอ่ะเป็นวัยรุ่นเยอะแยะแต่ทำอะไรผมอยากจะบอกบอกเขาเรียกว่าทำอะไรคิดถึงใจคุณพ่อคุณแม่บ้างโอ้ยส่วนมากก็ไม่มีใครตอนนั้นมันไม่มีใครคิดอะไรหรอกว่าเฮ้ยพ่อแม่กูจะคิดยังไงแต่พอมารู้ทีหลังตอนมารู้ทีหลังอ่ะมันตอนที่เขาเสียน้ำตาแล้วพวกคุณจะรู้สึกได้เลยตอนนั้นนะแม่งไม่โอเคเลยแบบไม่โอเคสุดๆอ่ะผมจะบอกให้เลยแบบเขาแบบคือพ่อแม่แบบสุดเต็มทีแล้วแบบสุดมากๆจนน้ำตาออกนะอันนี้ไม่ไหวจริงอันนี้เราก็ไม่โอเคถูกไหมครับอืมเราต้องรักพ่อรักแม่หรือใครอยู่กับปู่ย่าตายายที่เขาเลี้ยงให้แต่เราก็อย่างนั้นนะครับแต่การที่ผมเล่ามามันไม่รู้มันจริงไม่จริงอันนี้ผมผมไปเจอมากับตัวมาเออผมเลยมาเล่าให้ฟังว่าเออมันเป็นอย่างนี้นะมันเป็นอย่างนี้นะชีวิตของวัยรุ่นบางคนก็ ลองถามว่าลองลองนู่นลองนี่ลองอะไรนี่ไอเขาเรียกว่าอะไรวะอยากรู้อยากลองมันลองได้ลองแบบ ลอง ลองให้มันรู้อะเข้าใจไหมลองให้มันรู้ไม่ใช่แบบผมผมคิดจริงๆนะประเทศประประเทศไทยเราหรืออะไรเนี่ยผมขอพูดตรงๆนะคือมันต้องมีคนรู้ผิดรู้ถูกบ้างแหละเออบางคนมันก็ไม่ลองบางคนอยากอยากรู้อยากลองมันก็ต้องลองไม่ได้สอนไม่ได้บอกให้ไม่ได้บอกว่าให้ลองนะไม่ได้บังคับให้ลองนะคือมันคือถ้าอยากรู้เออรู้แค่นั้นพอไม่ต้องมาไปติดมันงอมแงมพอติดมันงอมแงมเสียอนาคตอืมไม่ได้บอกพวกคุณด้วยบอกผมด้วยด้วยเนี่ยอืมแล้วไอ้อะไรที่มันไม่ควรเราแบบเฮ้ยทำเราก็ต้องคิดก่อนว่าเฮ้ยเราอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้น ต้องคิดกับเวลาเราทำอะไรเข้าใจวัยรุ่นมันต้องมีผิดพลาดบ้างอ่ะอืมผิดพลาดแล้วแก้ไขได้วันพรุ่งนี้มันก็เป็นวันใหม่ วันใหม่ของเราใช่ไหมเราก็แก้ไขได้เราก็กลับตัวได้เสมออืมทุกคนมันมีผิดพลาดไปหมดแหละไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่ไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่นมันผิดพลาดหมดได้ อืม ผมฝากไว้แค่นี้ครับคำพูดพลิกชีวิต อี พี สิบครับผม